การกำเนิดเสียง เสียงจากธรรมชาติ vs เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงจากธรรมชาติ เสียงลูกไก่ เสียงกบ เสียงลิง เสียงฝนตก เสียงฟ้าผ่า เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงรถไฟ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ เสียงเคาะประตู
โหยหาความรักความเมตตา
It's the one and only D-O Double G.
Wow!